สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการปลูกเผือกหอมไว้กินเองสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยค่ะ เรามีพื้นที่น้อยเราก็สามารถปลูกเผือกหอมไว้กินเองได้ค่ะ โดยเราจะปลูกใส่ไว้ในกระถางหรือในกระมังก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกเราก็จะมาเลือกพันธุ์เขาก่อนค่ะ เราจะมาเลือกหน่อพันธุ์เขา เราก็ควรที่จะเลือกหน่อพันธุ์ที่ต้นนั้นไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหน่อพันธุ์เราสามารถไปซื้อได้ลูกเผือกตามตลาดนัดทั่วไปเลยค่ะ เราก็จะเลือกหน่อประมาณนี้ค่ะ ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปค่ะต้นที่เขาแซมๆขึ้นมา นั่นก็คือต้นหน่อพันธุ์ของเขาค่ะ เราจะนำไปปลูกเพื่อไว้กินเองค่ะ เราจะปลูกไว้ในกระถางค่ะ นี่คือหน่อพันธุ์ที่เราถอนมาได้ค่ะส่วนดินที่เราจะใช้ปลูกเราก็จะใช้ง่ายๆเลยค่ะ เราจะใช้เป็นดินร่วนและปุ๋ยคอก และเราจะเติมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปค่ะ เพื่อเป็นการให้ธาตุอาหารให้เขาโตเร็วและมีหัวที่ใหญ่ค่ะ เราจะปลูกอย่างไรให้เขามีหัวใหญ่เหมือนกับเราปลูกในสวนเลยค่ะ วิธีการปลูกของเราก็ปลูกลงไปเลยค่ะ ถ้าเราต้องการให้หัวใหญ่ เราก็จะปลูกต้นละกระถางก็ได้ค่ะ ส่วนใบเราจะตัดทิ้งไปค่ะ ถ้าเขาใบสั้นๆเราสามารถปลูกได้เลย แต่ว่านี่เป็นใบที่ยาวเกินค่ะ เราจะตัดเขาทิ้งไปค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ค่ะก็ปลูกง่ายๆเลยค่ะ แล้วปลูกไม่ต้องลึกมากค่ะ กระถางนี้เราจะปลูกแค่สองต้นค่ะ ถ้ารากเขาเยอะเกินเราก็ตัดเขาทิ้งไปค่ะ หรือเราจะปลูกไว้ต้นละกระถางก็ได้ค่ะ เพื่อให้หัวเขาใหญ่ค่ะ เราก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะรดน้ำเขาครั้งหนึ่งค่ะ และเราจะไปไว้ในถาดรองน้ำค่ะ เราจะมาดูต้นที่เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ นี่คือต้นเผือกที่เราปลูกไว้ ปลูกได้เป็นทั้งไม้ประดับและปลูกเป็นหัวกินได้ค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะแตกหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ และหัวของเขาก็เริ่มที่จะใหญ่ขึ้นค่ะ ต้นนี้ กระถางนี้เราปลูกยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ หัวเขาเริ่มที่จะมีขนาดใหญ่ค่ะ เราก็สามารถใส่ปุ๋ยให้ฮอร์โมนเขาได้ตามสบายเลยค่ะ เพื่อให้หัวเขาใหญ่ค่ะ หัวเขาใหญ่ก็จะมีเนื้อที่เยอะค่ะ และนี่คือเป็นการปลูกเผือกหอมไว้กินเองแบบง่ายๆค่ะ เราปลูกใส่ไว้ในกระถางค่ะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ก็ปลูกไว้กินเองได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ